อะไร
เดี๋ยวล้างหน้าเราจะหมดเวลาแล้ว
โดนอะไร ล้างหน้าออกแล้วขี้ดิน เอามือถูแล้วก็ถูหน้าออก
หมดจาน เร็ว ล้างหน้าสิ
โอ้โหเผลอแป๊บเดียว เอาล้างหน้าออกลูก
ไปจะหมดเวลาแล้วเร็ว
เอามือถูแล้วก็ถูหน้าออก
ล้างหน้าล้างหน้าถูหน้า
ถูหน้าออกเออถูหน้าออก ถูหน้าออกถูหน้าออก โอ้โหถูอีกถูอีก อย่ากระโดดสิ เอาถูหน้าออก
เร็วเร็ว เปิดน้ำอะไรนะ
แล้วขอเช็ดหน่อย
ล้างตูดสิ
ขอเช็ดหน้าหน่อย
ล้างเอ้ยพ่อตัวนี่ไปล้างไปล้างเจมี่ล้างหน้าให้น้องเจมี่
หน้าไหน นั่นคือตัวอะไรอ่ะ
ก่อนมาล้างตรงนี้
เอาไปล้างให้มันสะอาดก่อน
คืออะไรคือเลือดเหรอ
เออเลือด
ทำไมอ่ะเป็นไร
ก่อนมาล้างก่อน
ไอ้นี่เลือดไก่ไง เอาล้างหน้าก่อน
ล้างเอาล้างตัวด้วย
อ่ะล้างเอามือลูบเอามือใส่น้ำแล้วก็ลูบหน้าเอาให้หมด
มาตรงนี้มาตรงนี้
ไม่ใกล้
หลับตาเดี๋ยวพี่จะล้างตัวก่อน
เออหลับตาเอามือถูหน้าออกด้วย มือถูหน้าเออถูหน้าออกเออ ให้ถูหน้าออก หมดเวลาแล้วนะ
หันหลังมาหันหลังมา
ถูน้ำบ้วนน้ำขี้ดินออกเข้าปากแล้วไหมนะ
หันหลังมาหันหลังมา
เออหันหลังออกหันหลังให้เจมส์ฉีดตัวให้
ทำไมต้องหมดเวลาอ่ะ
อ้าวก็มันเลอะนานแล้วไง
เล่นอะไรอยู่
หันมาเล่นสิ
เล่นอีกเหรอ เอาเล่นอีกสักแป๊บหนึ่ง
หันหลังมา หันทางนี้อีกข้างนึงหันทางนี้หันทางนี้มา
เอาล้างหน้าออก เออ อ้าวพอล้างหน้าสะอาดยัง บ้วนปากทิ้งยัง
เป็นจริงนะครับ
จะเล่นอีกแล้วเหรอ
นะ
เล่นอีกเหรอ ก็แล้วแต่
เล่นอีกเหรอ
ล้างพี่เจมล้างให้หน่อยผมทำเอง
โอ้โห
ผมเป็นคนทาตรงนี้เองนะพี่ แล้วพี่ผมก็เป็นคนล้างเลย
เอาทาทำไมอ่ะ
หน้าฉุกเฉินไปเลยนะ
แล้วมันเลอะหน้าก็ไปล้างหน้าออก
เดี๋ยวพี่เจมไม่ล้างให้อ่ะพี่เจมล้างแป๊บเดียวก็เสร็จ
หันหนูมูมากว่ะ
แมน
บัว
เอาหมูเพื่อน
เพื่อนไงเพื่อน
หมูเพื่อนหนูก็มา
แต่ว่าหนูอยากกระโดดแล้วกันสไลด์อย่างเดียว
หมูชมพู่ก็มา
ไปล้างปากออกหน่อยอะอะไรติดคางอะน้ำลายติดคาง เปิดน้ำล้างคางออกเร็ว
นั่งอะไร
ไปเร็ว
เออขอเช็ดหน่อย
นี่เปิดน้ำหน่อยเจ็บเปิดน้ำหน่อยเปิดน้ำล้างคาง
บอกก็บอกว่าขอ
ก็ดูตัวตัวเองสิ
เช็ดไม่ได้เดี๋ยวมันนี่เอาล้างเอามือลูบหน้าออกทีนึงก่อน
ดูแล้วก่อนนะ
ล้างคางออก
ล้างคางออกก่อน
เอามือถูก่อนมือถูให้สะอาดก่อนแล้วก็เช็ดคางออก
ไม่เตรียมใส่ไปหนูนะ
เอาเช็ดคางออกเร็วๆ
เดี๋ยวอย่าลีลา
ล้างมือให้สะอาดก่อนดีป่ะ
เออล้างให้สะอาดก่อน
ไม่เห็นแล้ว
เอาเช็ดล้างออก
ไปหมดเวลาแล้ว
เอาก็บ้วนอีก บ้วนออกดิอย่าไปบ้วนใส่คางตัวเองดิ
สระผมเลยนะ จะดูก่อน เดี๋ยวขอล้างหัวก่อนนะหลับตา เดี๋ยวจะล้างหัวเลย
เอามือลูบหน้าออกสิ เออลูบหน้าออก ลูบหน้าออกสิเออลูบลงเลย ลูบลงเลย
นี่ก่อน
ลูบลงเออ
หน้ามานี่ก่อน นี่ก่อน
พอแล้ว
มาทางหน้ามาทางหน้าไม่ตรงนี้นี่ ที่เหลือใครจะโดนตีก็ดูก่อนที่เหลือ
ขอแชร์เล่นต่อ
เอาล้างอะไรเล่นต่ออีก อ่ะปิดน้ำเลยล้างปากออกแล้ว
นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวผมจะเล่นต่อ
ปิดน้ำเลย
เดี๋ยวเธอไอ้บ้า
มีมดเปล่า
นี่อยู่นี่
เอออย่าให้ไปใกล้มัน
เด็ดเลย
ครับลุยต่อใช่ปะ เออเราใช่ปะลุยต่อนะเอออย่าพูดมาก นี่จะล้างเนี่ย ล้างนะ ระวังโดนหน้านะทุกคน รักมันมากว้าว
เหลี่ยมเด็กมันเยอะไม่รู้
อาฉันกินเลยน้องไม่เคยทำเลย จ้าโดดลงนะ
สไลด์ลงดิ
ทุกคนเนี่ยผมอุตส่าห์เล่นไม่เปียกแต่ก็ต้องเปียกอยู่ดี
อยู่ตรงนั้นสิ
เนี่ย
เปียกหมดแล้ว
อะไรนะ
อย่าเพิ่งมานี่มานี่
อะไรนะพ่อ
เปียกหมดแล้ว
สารแล้วเหรอ ไม่ใช่ เจอเป็ดขี้
เหรอ
เอาแฟนดิไม่ต้องแม่ค่ะ เออนั่นแหละพี่เจมส์ถอยไปอีกนิดเดียว
ถอยแล้วพอแล้ว
เอาเล่นเอา เออเอาเล
มันทำให้มันแบบ
นี่ไหนก็เล่นหน้าของหน้า
เออ ฝนตกอยู่แล้ว
ฝนตก พี่เจมเนี่ยถ้าย่าอ้อยกลับมาทำยังไงอ่ะ
เนี่ยเอากลับมาแล้ว
แล้วตอนนี้ย่าอยู่ไหน
บนหัวแม่ เนี่ยพัทยา
พี่เจมเนี่ยพัทยาน้อยเหรอ
พัทยา
พ่ออยากไปพัทยาน้อยพี่ย่าว่าจะพาไปเหรอ
เออเดี๋ยวปิดเทอมพาไป
เดี๋ยวปิดเทอมก่อน
พี่จะปิดเทอมแล้วพี่ย่าจะพาไปทุกวันนะ
ไปเร็ว
เออเคยจริงเหรอ ไม่ก็
ระวังขาพลิก ไม่น่าไม่ต้องใส่รองเท้าหรอก
เออไม่ใส่
ไม่ใช่เมื่อกี้มันโดนขอบ
โอเคแค่นี้แหละ
ไปลง
เอ้ย
เตรียมตัวอาบน้ำพอ
แล้วก็พูดก่อน
ขา
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
ก็ถู